สวัสดีครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับเป็นแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ก็ ลูกค้ามาจากศรีสะเกษนะครับถูกใจในราคาที่ผมลงนะครับก็เลยมาซื้อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาใช้บริการนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะสีแดงเทาตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัว ท็อปนะฮะหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะครับ วันนี้ปล่อยก็จะเป็นสีแดงเทานะครับคันนี้ก็เป็น ของพี่ที่อยู่ศรีสะเกษนะครับพอดีแก ถูกใจในราคาที่ผมลงนะครับแกก็เลยมา ซื้อนะครับคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่า ตอนนี้ราคา Honda Wave 125 นะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอำเภอกระสังตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สีแดงตัวนี้เป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้เป็นแดง125ตัวใหม่นะครับแดงตัวนี้จะไม่เหมือน110นะฮะ เพราะว่าแดงตัวนี้ก็จะออกเข้มๆกว่านะครับนี่ฮะ แต่ว่าโทนสีนี่จะเป็นเงานะครับผมนะสีจะออกแดงเข้มๆนะแต่ว่าเงานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะท่านใดที่ชอบโทนสีแบบนี้นะครับส่วนคันนี้ลูกค้าใส่กันลายนะครับผมนะก็คือป้องกันนะครับเวลาเราเอาของมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ สีเทาตรงนี้จะไม่เป็นรอยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็โทนจดทะเบียนก็จะเป็นสีแดงเทานะครับคันนี้ก็ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์ดิจิตอลนะฮะตัวนี้จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะ เกจน้ำมันนะคันนี้เราก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับถ้าเป็นรถใหม่นี่เราเติมให้คันละ100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับ เนี่ยเกจของเขาสวยนะครับผมว่าระบบไมล์สวยนะครับเนี่ยเวลาเปิดไปในไฟเขาสวยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเงินสดนะครับรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัวล้อแม็ก อันนี้คือราคาขายเงินสดนะครับพร้อมจดทะเบียนตอนนี้อยู่ที่ 57,602 บาทนะครับ 57,602 บาทนี่คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับของเรานี่โอนให้พร้อมนะฮะแล้วก็จดทะเบียนให้นะครับป้ายทะเบียนนี้จะเป็นป้ายของบุรีรัมย์นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะฮะหรือว่าจะซื้อก็ได้นะครับที่ 577129 นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับผมนะเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 57,602 บาทนะครับส่วนเงินผ่อนตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นนะครับจ่ายรับรถ100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง48 งวดนะฮะตอนนี้ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 1.06 นะครับ 1.09 แล้วก็ 1.10 นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับผมนะเครดิตดีก็ได้ค่างวดถูกๆนะดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะครับผมนะ นี่ฮะสวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับสี แดงนะครับ แดงนี่จะเป็นแดงเลือดหมูนะครับ คันนี้ถ้าใส่ตะกร้าไปก็สวยนะครับบางคนก็ไม่ชอบใส่นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าใส่แล้วมันจะบังข้างหน้านะครับเพราะว่ารุ่นนี้ ที่ใส่ของมันใหญ่นะครับ เนี่ยที่ใส่ของใหญ่มากนะครับบางคนเขาก็ไม่อยากใส่นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะถังใหญ่มากนะครับเนี่ยครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันของ WAVE 125 ตอนนี้ก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะครับ 56,500 นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าร้านเราก็ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะทำให้ทุกอย่างก็อยู่ที่ 57,602 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นเบาะนะเบาะก็จะเป็นผ้าเบาะสีดำนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะแดงก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับแล้วก็สีเทาน้ำเงินก็จะเป็นเบาะสีน้ำเงินนะส่วนเบาะสีดำก็จะมี สีแดงเทานะครับกับสีดำเทานะฮะที่เป็นเบาะสีดำนะครับ นี่ฮะสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กขอบ17หน้าหลังนะครับขนาดยางหน้านี่ 70/90 นะขอบ17นิ้วนะฮะส่วนข้างหลังนี่ 80/90 ขอบ17นิ้วนะครับผมนะฮะ เนื้อสีเขาสวยนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนี่เป็นแบบ Full LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ เนี่ยตัวนี้รถผลิตวันที่15สิงหานะครับวันนี้ก็ วันที่26นะครับลูกค้าก็ซื้อแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคานะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด แล้วก็เงินผ่อนตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ เพราะว่าที่ผมลงนี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่ สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ125 ซีซีนะครับ1ลูกสูบ2วาล์วนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์วนนะครับเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับผมนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะ นี่ฝาสูบ นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่2รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดกับรุ่นล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็ 57,602 บาทนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดก็ 55,572 บาทนะครับ ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกใช้นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับผมนะ ระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะครับ นี่สวยนะครับ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ รุ่นล้อแม็กตัวท็อปก็ 57,602 บาทนะครับ รุ่นล้อซี่ลวดก็ 55,572 บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านะครับ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ